นี่ลูกมันแก่ผ่าคือไอ้เนี่ยผ่าตามแสกก็ได้ลูกแก่เอาเม็ดมันทิ้ง
อยู่ค่อยผ่าไป มันต้อง
ตัดควันมันก็เห็นแล้ว ไหนที่มันจะแก่ลูกใหญ่
ตัดครึ่งหรือผ่าครึ่งดีกว่าผมว่าใหญ่ๆเงี้ย
เม็ดมันแก่ เนี่ยจะเห็นมือเนี่ย
ทำไมอ่ะงั้น
ก็ก็แหกไปเลย
โอ้แหกครึ่ง
เออแล้วเม็ดมันทิ้งมันเม็ดมันแก่แล้วลูกใหญ่
ออกตกระบาดนี้
มันเป็นสามแสก
โอ้มันเกิดง่ายอยู่เออมันเกิด
เออ เม็ดมันไม่เอา แก่แล้ว
เจ็บไปแกก็ลงน้ำมา เคยบอกเราจะไม่ไปด้วยอย่างนี้ <laughs> กลับมาก็ไม่ช่วยทำ
ใช่
พอถ้า กลับมาแล้วเรียนสางด่างมั่ง แหมั่ง พวกนั่งทำมันดุมดุมดุม แต่เอามาพอกินโอเคอยู่แล้ว ป๊าบเม็ดลง
เนี่ยแก่เปล่า เพื่อเอาเสียกินมันแข็ง
มันหล่นเองเลยว่าแบบ
ครับ คือกัน เป็นกระดอน
ค่อย
แก่อีกนะเนี่ย
เจ๊คนเมื่อวานเลย
เป็นน้ำกันได้กับยาย
โอ้ยอย่างเป็นอย่าง วาดเบมออกเองเลยว่ะ
ลูกใหญ่ๆมันมันแก่แล้วเม็ดมันเริ่มแก่แล้ว
อืม แกะง่ายเลยนี่เห็นไหม
อืม
เม็ดออกเองเลย
มันไม่มีใครไปสอยมัน
โอ้ยคนขอบมันแกะง่าย
พวกอันพวกผู้เฒ่าเขาเมื่อบ้านเมื่อเราไม่เคยเฮ็ดกิน
ฮะไอ้แกงมะรุมเนี่ยแกงใส่หน้าอร่อยเลยพี่ไอ้ใส่ปลากดอ่ะปลากดสดๆอ่ะ
มันไม่ไปทางใดล่ะ
ก็นั่นแหละพูดถึงถ้าอยู่บ้านเองแกงมะรุมเนี่ยใส่ปลากดเนี่ยโอ้โห ค่อย ดีมันชอบทำอยู่แกงปลากดเนี่ยค่อยไปช็อตปลากดมา แกงปลากดใส่มะรุมเนี่ย แต่บ้านเรามันอ่อนฝักเล็ก <laughs> เหมือนรอยแก่บางนี้หรอกเลย
อันนี้ลูกมันใหญ่มันเยอะ อยู่บ้านเนี่ยอยู่บ้านไอ้เปาเนี่ยเห็นไหมลูกยังดกเลยต้นเล็กๆก็นี่เลยบ้านใหญ่มันเนี่ย
อยู่ตรงไหนแล้วบ้านไอ้เปา บ้านเก่ามันอ่ะ
เออ
มีคนอยู่ไหม
ก็พี่น้องมันเลยอยู่มันลูกเมียน้อยแล้ว ลูกกันพ่อใหม่ ลูกคนละพ่อละแม่
เขาเดินมาตะไคร้สวนเราเลยบ้านหลังนั้น เห็นอยู่เลย
ลูกคนละพ่อ
เดินเอามาใครมาเอามาไอ้ถ้าเดินมาจางจังหวะเห็นใครอยู่ในสวนอ่ะเขาให้เอาตะไคร้ให้เด็ก ตะไคร้กอเจ้าเนี่ย มันเห็นอยู่เลยบ้านหลังนั้นหลังขาวๆอยู่ฝั่งตรงป่าผักเราเลยนะ การขูดมะรุม เนี่ยมันแตกง่ายอยู่อะหล่อนแม่งสามแฉกเลยค่อย เม็ดมันก็กินได้ไม่ใช่ได้พี่มันอยู่นะฮะ
กินได้ กินได้แต่มันถ้ามันแก่ไม่อยากเอา
มันอยู่เลยมันเคี้ยวเคี้ยวกรุบกรุบ
<coughs> มันขบ
กรุบกรุบจะมาขรุบยังไง เคี้ยวกรุบกรุบ ก็ได้ยินว่าเคี้ยวกรุบกรุบ
ตลอดกระเป๋านะครับ
เอิญก็มาที่ค่อยมาค่อยหนีเจ้ามาแล้วบอกมันเลย อืมบ่นชิบหายไม่หวานนะไม่หวาน
นั่นแต่รถสิเมื่อบ้าน
เก้าปีแล้วเหลืออีกสองสามปีมันโอ้ยกอง
เขาเมื่อแล้วล่ะ ตอนนี้เขา
วันนี้ว่าเรื่องอะไรนั่นแหละปล่อยเด็กน้อยมันเดินทางก็บวกกันสะดวกกันบ้างเนาะ ไปทำกินหอนู่นก็อยู่บ่ได้เลยลบเขาเลย
โอ้ยจะไปกินน้ำอยู่หั่น
อืมลบเขาเลยเจอรุ่น หอนู่นคนโตเยอะกว่าเหมือนกันเด้คนโตก็เยอะไงลบเอาเลยดูทรงเลย ไป เดี๋ยวเดียว แกไม่ค่อยยอมเลย
แยกหอแล้วบ่น่ามาหรอกรำคาญ
อยู่ท้าทายไม่ได้ประจานไม่ค่อยดี เจอแกไปนั่งกินอยู่นู่นแกทำก็แกล้งมากินบ่อยนั่นแหละก่อน
แกงอย่าแกงเยอะแกงทีละถุง
เออนั่นแหละแกงเอาเอาแกงถ้วยนี่ถ้าจะบางทีเข้างานไม่ตรงกะกันค่อยเอาแกงถ้วยค่อยนั่งกินคนเดียวอีเลิกงานมาอยู่กะเดียวแกค่อยกินข้าวคนเดียวดิ
ทำเป็นถุงไว้
<laughs> บอกก่อนเลย <laughs> ทำเสร็จค่อยกินข้าวนอนค่อยไปกินเหล้ากินเบียร์ได้วันทำงาน
เนี่ย ไม่มีคนซื้อบ่จะสอยไปขายให้เยอะเกิน
ถามเจ๊โอเจ๊โอเอามาลุมว่า
พวกร้านไทยน่ะเสียว
เออเอา
ต้นอยู่ข้างกำแพงแห้งดก
ต้นเล็กๆไอ้ข้างงานเนี่ยไอ้ข้างแพงรั้วโรงอาหารนะ
อืม มีคนไทยอยากได้ว่าสอยไปให้ไม่เอาตังค์หรอกเยอะเกินเสียดายมันเวลามันแก่
กินบ่ทันเราก็เสียดายแล้ว แต่เจนี่ก็หัวสูงว่ะ เพิ่งรู้จักแค่วันเดียวเองค่อยโอ้เห็นแล้วรู้เลย
ไป
เจ๊โอหัวสูง ไอ้พวกที่ไปยืมเงินเขานี่เข้าทางหมด พอชัดกลับบ้านก็ไปเอาแกสองหมื่น
ซ่องนี่เด้ซ่องประปาในของยายโอด้วยนี่
ฮะ
ที่แต่มาแจก
คือไปรู้จักเขาป่านนั่น
บ้านเดียวกันกับคนไทย
อ๋อแกแก
คนบ้านเดียวกัน
เสียรถ กันชัยเขาทีมงานเจโอนไปส่งเจโอน แต่ไปไปดูแกแป๊บเดียวคอยรู้เลยโอ้โหคนไม่ได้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  หัวสูงไอ้คนนี้พี่ต้องเจอกับตัวเองแล้วพี่จะรู้ คอยไปวันเดียวเพื่อนเอบางนั่นในวันที่ไปทะเลนั่นแหละ แกเป็นคนมาขอไลน์ค่อยได้อยู่มาจะเจ็ดปีแล้วไม่เคยมีไลน์แก ครับ ยังไม่ได้กินเลย
เขาบูด
เอาหมด บอผมทิ้งหมดเลยผมหุงใหม่ไปแล้ว
น้ำลายน้ำลายเขากระเด็นใส่บูดเบิด
ผมทิ้งไปแล้วหุงไว้ก็มากิน
แกบ่เข้าใจ น้ำลายไปน้ำลายพ่อใหญ่กระเด็นใส่บูด วี่ใส่เนาะพ่อให้อภัยแล้วเออบอกวี่นะพ่อให้อภัยแล้วเขามาได้ <laughs> ไปแล้วไปล่ะ
มันอยู่นั่นไหนแล้วมันอยู่ห้องนี้นี่ก่อน
ว่าเราไปแล้วบ่
ยังพูดว่าดังก็ได้ยินก็นั่น ป่านี้เลย
ผู้ใดไปหาปลาจ้ะ
อีกได้ปะว่าสิพากันไปหาปลาครับ
ไปมองไหนเนาะบ้านนี้ นอนไม่หลับแล้วจะขี่รถไปเบิ่งเด้อ ฮะ
มากยังนี่ครับปลา
มะรุม
มะรุม
แกงส้ม
เขากินซุ่มนี่บ่ครับ
อืมเอาเนื้อมันด้วย
ซุ่มเนื้อมันนี่แหละไว้แกงส้ม เอาปิดไว้เป็นน้ำมันบ่มี
น่ะ
โอ
ไปมองไหนกันนะไปหาป่าฮะ
้ ลูก
ไม่รู้
ที่เขามาขูดแกงส้มมันเด้ส้มแกงส้มมะรุมมันเด้ แต่บ้านเฮาส่วนมากก็สิแกงเป็นลูกเป็นหน่วยนะตัดคอ
เออแกงไปดูหน่อย อันนี้มันแก่โพด
เสียดายมันปล่อยมันเผาซื้อเอาเนื้อมันไปแกงกินดีกว่า
แกงส้มแม่นบ่ครับ
อืมแกงส้มใส่ปลากระป๋องก็ได้ใส่ปลาสดนี่ไปหามาน่ะ
อืม
แกงส้มอ่ะร้อย
เฮ็ดบ่เป็น
อืม
<laughs> เอาสิวางเลยเนาะเฮ็ดบ่เป็นเนาะ
ไปโคราช อ่านน้ำพริกแกงส้ม
โอ้
เอาปลากระป๋องมาตำใส่น้ำพริกแกงส้ม ใส่มะขามเนี่ยแกงส้มเลย
โอ้แต่เจอพริกแกงบ้านค่อยเนี่ยโคตรอร่อยเลยเด้เนี่ยแกงส้ม อยู่นี่ตามเอาเอง โคราชก็เปิดวันนี้
วันอาทิตย์
แวะไปเอาข่าตะไคร้มัน หมด
ซื้อตลาดมาเป็นกำ
มึงค่อยได้ไปแล้วแต่ไปไปคนเดียวเลยพี่ค่อยที่เลิกงานมาค่อยวิ่งไปคนเดียวเลย ไปแล้วค่อยซื้อของค่อยซื้อของใจร้อนด้วยดิ
ปุ๊กมันไปน้ำตะบัก
อยากแอบอ่ะค่อยเลยค่อยเริ่มเบื่อแล้วเหมือนกัน ดูด้วยนะ ไม่เกินเย็นนี้แล้วค่อยยกปลาทิ้ง ทิ้งเสร็จค่อยไปทะเล ค่อยดูนะ เต็มตู้หมดเลยปลาทั้งนั้นนะ
อีกดูอีกหน่อยเดี๋ยวจะกินข้าวเหม็นเอาดู
เหม็นแล้วค่อยเช็ดเลยดิค่อยอยู่เดียวค่อยเอาออกแล้วค่อยถูเลยเช็ดเลยนั่นดิ
ดูแล้วกี่โมงกี่ยามไม่เห็นลูกมาทำ คือในแทนบ่น
บนเดี๋ยวบนให้ค่อยอยู่เลย
เอาทั้งหวานเอาทั้งต้มไก่ไปนั่งกินถ้วยก็บ่เก็บมาว่าซั่น
แทน แต่ผม
เขาได้ได้กินอยู่เขาอุตส่าห์เอาแช่เย็นไว้เมื่อคืน
ก็ไอ ผมเอ๊ะใครลุกมากินข้าวแต่เช้าได้ยินเสียงความข่วยดังก๊อบผมเลยลุกออกมา พอลุกออกมาปุ๊บกระดังมันกำลังจะแต่งตัวไปตลาดพอดี
เพราะว่าอันแช่เย็นไว้มื้อนึงสิกินนั่นแทนว่ากินเบิดแล้วทั้งถ้วยทั้งอันซ้อนวางอยู่พุ่น
แต่มันคนเก็บรางเนี่ยมาเช่าอ่ะ
เดี๋ยวก็
มันบ่นอยู่เลย
เดี๋ยวก็เจอเด็กน้อยด่ามันว่า
หายเด็กน้อยเลยว่ะ
ทำโต เนื้อมะรุมเก็บไว้กินนานๆนะครับพี่น้อง ตอนไหนหุ้มมันหลายเอาเนื้ออันไว้
สุโขทัยระทม มันก็ลอยไปกับน้ำซะแล้ววะ
ปู่ลูกพี่มันเขาไปเอาปลาแล้วลุกเร็ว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 
เมียเมียนี่ เยินดูไปก่อนปอกมะลุม มะลุมแก่แล้ว
<coughs> เอาเนื้อมาลุมไม่ใช่ปอก
น้ำ มึงก็พูดไม่ได้คิดเลยกูช่วยเสร็จแล้ว นี่เอาหมางนู่น ทำอะไรกินข้าว เนี่ยซื้อมาจากตลาด ได้ไปเดินเกี่ยวข้าวไปกี่ไร่ระหว่าง เกี่ยวนี่น้ำด้วยโทรหาแม่แม่ก็ไม่รับโทรหาน้องน้องก็ไม่รับเนี่ยเขาเกี่ยวหรือยังเนาะ
ซื้อเรือไว้หรือยัง
เนี่ยมันน่าขอกลับบ้านจนนี่จนรถไปโอ้
ครับตัวซันบ่มีหรอ
เราก่อนยังไม่นึกอยาก
น้ำขังในช่วงนี้กลับไปนี่ติดง่าย
เอาพันเพชรเด้อไอ้ตัวขาดอยู่ออกไปออกออกเมื่อกี้ อะไรหัว แม่ไปไหน น้ำถึงฝาพักยังหลังบ้านเขายัง ยัง เออถ้ามันมีข้างบนน่ะข้างบนกว่าถ้ามันพัง มันพังสัก จุดหนึ่งเนี่ยมันมันจะเบาไม่ถึงบ้านเราถ้ามันพัง ขี่รถไปเจาะด้วย
ขี่รถไปซนไป
เออขี่รถอุ้ยก่อนไม่ต้องอะไรหรอก ไอ้ตะหวานน่ะไอ้ไอ้นั่นน่ะ ค่าแรงที่เรางานตะปูน่ะ
หาทำเขาเขาจับได้ทั้งเมืองฆ่ามึงทิ้งเลย
ไม่ เราไม่ให้น้ำท่วมข้าวเราแต่เราไปจองเขาน้ำท่วมบ้านเขาลอยหลังนี่ เคยเด้ค่อยเคยเฮ็ดเด้แล้วนั่น เขาจ้างไปเนาะ เขาจ้างไปไปไปไงเราไปเลยเหมือนของเหมือนเลย ไปลือขนกอะ ทางทางข้างบนของเราไม่ให้น้ำท่วมทางหลัง เราหมอค้างดำ ไอ้ดำไม่มากายวันนี้
เอายังบ่ไปอยู่บ่ติ
นอนตัวบอกก็บอกอยู่สี่วันพรุ่งนี้ก็เริ่มทำงานแล้วเนี่ยวันนี้วันที่สี่แล้วเนี่ยหาซักที่นงที่นอน เหม็นเยี่ยวเราเมาเยี่ยวรถที่นอน
ตื่นนอนแล้วตอนนี้
มันคุยกับผอมันอ่ะคุยกับลูกผอมันมาเอาโทรศัพท์
เอาเงินไปซื้อเบียร์ กินก่อนแล้วแท้เขา
ผมเมาแท้ๆเลยทางนั้นอ่ะ
เอ้ยสิท่าดอกมันสิเที่ยงไงเที่ยงก็ท่าเที่ยงนั่นล่ะเนาะ
เออนั่นแหละผมรีบพี่
<laughs> ไปเอิ้นลูกพี่มึงมาเฮ็ดปลาโลดมึงอะก่อนสิเน่า เอิ้นมากูได้
เอิ้นเอิ้นเอิ้นไม้เฮ็ดปลาน่ะโอเคอยู่ แต่เหมือนเฮ็ดไม่ถึงถ้วย
แล้วแต่มันสิทิ่มแหล้วเหม็นคาวซื่อ ต้นข้างกำแพงนี่แฮ่งดกท่านหอยยำยางว่ามันหมักอย่างคูนเออ มีให้กินพวกผู้เฒ่าเอาเมื่อบ้านเพิ่นล่ะ ตะกี้พวกผู้
โทรหาเจ๊โอด้วย
ตะกี้ตะกี้พวกผู้เฒ่าอยู่นี่เขาเอาเด้อถามเจ๊โอดูเอาบ่ เอาเนื้อเอาเนื้อมะรุมไหมเอามะรุมไหม
พี่คุยดิพี่คุย พี่คุย คุยกับพ่อเอกสิงสิงกับแกเดินแกตรงนั้น
มีใครซื้อมะรุมไหม
หนึ่งแบบ คุยเนี่ย
อืม
ฮัลโหล มี
มีเอามาอีโฮมบ่
มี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 คนเอามาลุมไหมพี่ มีคนจะมีคนเอามาลุมไหม
มะรุม
เอาของฟรีเนี่ยผมมีใครเอาบ่
มันเยอะจัด
ครับ บักลุ่มบักลุ่มมาไปแกงส้มด้วย
มาอีโฮม
บักอีลุ่ม
ลาวลาวจั่งใดบ่รู้จักหมากอีโฮม
อ๋อ อ๋อครับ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 งั้นเดี๋ยวเดี๋ยวลองถามหอนอกก่อน จะขึ้นไปแจกหอนอกอยู่เนี่ย จะขึ้นไปแจกหอนอกอยู่